มาจ้าลูกค้า มื้อนี้เราจะมารีวิวผ้าปูเย็นและผ้าปูกันน้ำเนาะ มา จะมารี
ตัวนี้จะเป็นผ้าปูนอนเย็นเลยลูกค้า
แมน ตัวนี้จะเป็นผ้าปูเย็น ผ้าปูเย็น ตัวนี้สีนี้จะเป็นสี
จะเป็นสีเทาลูกค้า
แมนสีเทาม่น ผ้าปูเย็นนี้จะระบายอากาศได้ดี เวลานอนจะบ่เหนียวเหนอะนะ นี่เบื้องแพรมาเลยลูกค้า
จะเป็นแพร่ผ้าที่ระบายอากาศได้ดีเด้อลูกค้าทุก
แมน
จะจะเป็นยุ่มอ้อมเตียงแบบนี้เด้อลูกค้า
ทุกโตจะมียุ้มอ้อมเตียงแบบนี้ แล้วก็ขอบมันจะเป็นดอกลายดอกแบบนี้ ตาหน้าแบบนี้งามแฮงลูกค้าเบิ้งโคตรละเอียดเลยลูกค้า ตัวนี้จะเป็นงานปักเด้อ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นงานปักโคตรละเอียดให้ลูกค้าเบิ้ง ระบายอากาศได้ดี เวลานอนก็บ่เหนียวเหนอะนะ สบายดีโดยสบายดี ลูกค้าสนใจตัวใดเป็นพิเศษบ่ ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อ ใหญ่แหงลูกค้าหนักแหง เบิ่ง หนักแหงเบิ่ง ทุกโตจะมียุ้มอ้อมเตียงแบบนี้ ข้างหลังมัน ตัวนี้จะเป็นผ้าปูเย็นเด้อ สีม่นอะ ไปสีต่อไปจ้า ลูกค้าสนใจตัวใด ถามเขาได้เด้อ
มาลูกค้าตัวนี้จะเป็นลายการ์ตูนเด้อสีบัวงามๆลูกค้า
แมน ลายกระต่ายนะฮักแหงใครที่มีลูกมีหลานเอาไปใส่เลย รับรองว่าลูกหลานมักแน่นอน กับหัว <laughs> งามแพงตัวนี้จะเป็นแพรมื่นเด้อ ทุกตัวจะมียุ้มอ้อมเตียงแบบนี้เห็นบ่ยุ้มอ้อมเตียงตัวนี้ ละเอียดแหงเบิง งามแหงลูกค้าข้างหลังก็จะเป็นแพรมื่นแบบนี้ แพรระบายอากาศได้ดี แพรหนานุ่ม อ่ะ ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อ นี่ใหญ่แหง งามแหงลูกค้า เบิง งาม เข้ากับทุกสีห้อง ตัวนี้จะเป็นผ้าปูเย็นเด้อ ไปลายต่อไป นี่จะเป็นสุกหมอน
ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้เลยลูกค้า
แมน ลายดอกไม้งามแฮงโคตรหรูเลยลูกค้า เรียบหรูดูแพง เบิง ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ระบายอากาศได้ดี เป็นหูเป็นหูแบบนี้ เบิ่งยุ่มตีนเตียงลูกค้า เบิ่ง เป็นหูแบบนี้ โคตรระบายอากาศได้ดีเลยลูกค้า เบิ่ง ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้เด้อ เวลาเอาไปปูนะงามแฮงลูกค้า ใครที่อยากเห็นสินค้าจริงแม่ทักหาเพจเอาเลยเด้อ เดี๋ยวเราจะส่งแบบให้เบิ่ง งามแฮง ตัวนี้ก็จะเป็นแท้มื่นคือกัน งานปักโคตรละเอียดเลยลูกค้าเบิ่ง เบิ่ง ซักจักได้เด้อบ่ย่อบ่ออกสี บ่ติดขนอีก นี่ เวลาไปซักก็บ่เป็นฝุ่ยเด้อนี่ ใช้งานทนอีก สามถึงห้า ปี ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย แล้วสีต่อไป สนใจสีที่แม่ค้ารีวิวโอเค
ตัวนี้จะเป็นลายตัวหมีเลยลูกค้าตัวหมีคือเยอะแห้งคืองามแห้งลูกค้า
ลายดีอ๋อ เบิง ขนาดของมันตัวนี้จะ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อ เป็นลายดีอองามแฮงเบิง คนละเอียดเลย เบิง ยุ่มตีนเตียงก็จะเป็นแบบนี้ ทุกตัวจะมียุ่มตีนเตียงเด้อ ทุกตัวจะมียุ่มตีนเตียงเด้อลูกค้า ขอโทษหลายๆแม่ค้าเว้าบ่ชัดปานใดเด้อ
ลูกค้าคนใดที่มักคิงฮ้อนหรือว่า
แม่น เวลาเปิดแอร์นะก็จะอยู่ได้โดนอีก ผ้าปูเย็นของเรา ทักหาแน่โดย เดี๋ยวจบไลฟ์สดเดี๋ยวเราทักหาเด้อลูกค้า ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อ อุ้ยงามแฮงลูกค้าเลือกสมันแต่งมากดูไหม ลูกค้าซื้อไปนะบ่ผิดหวังแน่นอนนะฮะรับประกันได้ ไปต่อสีใหม่ ต่อสีใหม่เด้อ ทักหาแน่โดย เดี๋ยวเราทักหาเด้อ ลูกค้าพิงกี้
ตัวนี้จะเป็นลายทะเลเนาะลูกค้าสีทะเลคืองามแห้งเลยลูกค้า
ฟิลแบบนอนทะเลเลยลูกค้า ตัวนี้จะเป็นงานปักเด้อนี่ คนละเอียดลูกค้า ในหนึ่งเซตจะได้ผ้าปูหนึ่งและซบหมอนสองเด้อ ขอบเตียงของมันจะเป็นลายแบบนี้ ลูกค้าเก่านะกลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำตลอด เพราะว่าจังไดเพราะมันงามแฮงแล้วก็ งามแฮงลูกค้า
แผ้หนานุ่มลูกค้า หนานุ่มแบบนี้เลย
สินค้าตรงปก
มันจะระบายอากาศได้ดีเลยลูกค้า ลูกค้าเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นยุ่มอ้อมเตียง
แม่
ทางพื้นมันจะเป็นแบบนี้เลยลูกค้า จะหนาแบบนี้เลย เดี๋ยวไปเบิกไปลายมือลูกค้า
มาต่อสีใหม่ ตัวนี้จะเป็นสีบัวเด้อ สีบัวแบบเมื่อกี้ ระบายอากาศได้ดีคือกัน มียุ่มติดเตียงทุกโต แล้วก็มี ลายดอกนี้ขอบเตียง ยุ่มขอบเตียงเลย งามแฮงลูกค้าเพิ่งไหม โคตรละเอียดเป็นงานปักเด้อนี่ เนี่ย เนี่ย
แบบนี้จะมีลายสีเลยลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสีที่แม่ค้ายกตัวอย่างมาให้ลูกค้าเบิ่ง ทั้งหมดจะมีอยู่ห้าสีลูกค้าแบบนี้
ยุ่มตีนเตียงเบิ่ง เวลานอนนะมันก็บดีดออกอีกลูกค้า ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อ ขนาดของมัน ใหญ่ให้ลูกค้าหนักแฮง เอาจะสิบ่ไหวละ นี่จะเป็นสีบัวปะ ต่อสีใหม่ สนใจตัวใดถามได้เด้อ
มาต่อเป็นผ้าปูกันน้ำเลยลูกค้า
มาผ้าปูกันน้ำ ตัวนี้จะเป็นผ้าปูกันน้ำเด้อ ตัวนี้จะเป็นสีม่นเนาะแม่นบ่ อ่า แม่นตัวนี้จะเป็นสีม่น มียุ่มเพาะ มียุ่มอ้อมเตียงทุกโต เนี่ย งามแฮงลูกค้าเบิ่ง มันจะบ่ออกเลยเวลาอันเอาไปปูนะนี่ ใหญ่อีกแล้วก็ยุ่มเข้า บ่ออกเวลานอนน่ะ เบื้องข้างหลังมัน ผ้าปูกันน้ำเด้อตัวนี้จะเป็นผ้าปูกันน้ำ
ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้เลยลูกค้าจะเป็นยางพาราแท้เด้อลูกค้า
อย่างพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าตรงปก ถ้าสินค้าบ่ตรงปกเราสามารถยินดีคืนเรายินดีคืนเงินให้เด้อ บ่หยังบ่ขัดขอขอโทษขออภัยเด้อ เนี่ย เบิ่ง งามแฮงลูกค้าเบิ่งย่ออีกจีกก็บ่ออก จีกจั่งใดก็บ่ได้เพราะว่าเป็นกันน้ำเพราะว่ามัน อ่า นี่เบิ่ง ละเอียดให้ลูกค้าอันนี้ก็เป็นลายดอกอีกเนี่ย เป็นยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่
ลูกค้าซื้อไปรับรองว่าบ่ผิดหวังเด้อลูกค้าบ่ต้องย้านว่าซักแล้วมันจะออกสีบ่หรือว่าจะลอกบ่ตัวนี้จะบ่ออกสีเด้อลูกค้า
มาต่อ สีบัว สีบัวนี่คือคุณหนูคุณหนูมากนี่เข้ากับทุกสีห้องเลยสีนี้นะ เบิ่ง มันใครที่มีลูกน้อยนะเอาไปใส่เลยหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงเนาะ เนี่ย ผู้ป่วยติดเตียงที่บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ ตัวนี้ลายงามแฮงลูกค้าเป็นลายดอกไม้ตัวนี้นะ ลายดอกไม้ยาวเบิ่ง งามแฮงลูกค้า สีบัวเด้อตัวนี้ขนาดร้อยแปดสิบคูณสองร้อยเด้อ สินค้าเขามีพร้อมส่งเด้อ เนี่ยนุ่มตีนเตียง ไปต่อสีใหม่ สนใจตัวใดถามได้เลยเด้อ
ตัวนี้ก็เป็นสีบัวคือกันนะลูกค้าแต่ว่าสีบัวตัวนี้จะออกจางๆหน่อยนึงลูกค้า
บัวอ่อน ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นลายดอกคือกันแต่ว่าเป็นลายดอกแบบนี้งามแฮงลูกค้างามคือกันเลย งามสุดๆซื้อไปรถบ่ผิดหวังแน่นอนเห็นบ่แม่แม่ท่านไหนเนาะที่มีลูกน้อยเนาะมักอยากใส่บอดเนาะเอาเซตนี้ไปใส่เลย เนี่ยเบิ่งขอบมัน งามแฮงเบิ่งละเอียด โคตรละเอียดเลยเบิ่ง แม่แม่ท่านไหนเนาะที่มีลูกน้อยน่าจะฮู้ดีเนาะเวลาลูกเหี่ยวใส่บอนนะแล้วมันจะซ่อนลงเสื้อซ่อนลงเสื้อแล้วจะเหม็นจะให้อับอับอยู่ในห้องหั่นเห็นบ่แต่ตัวนี้บ่จ้ามันจะบ่ซ่อนลงเสื้อแน่นอน ตัวนี้มันจะบ่ซ่อนลงเสื้อแน่นอนเด้อนี่ กันน้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปต่อสีใหม่
มาดูค่ะตัวนี้จะเป็นสีเทาเด้อลูกค้า
แม่น
สีเทาก็งามเด้อลูกค้า
ข้างหลังมันกันน้ำเด้อตัวนี้
เป็นผ้าปูกันน้ำคือกัน
มาข้างหน้า นี่ ตัวนี้ขนาด ร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อ มียุ่มตีนเตียงทุกโต ในหนึ่งเซตจะได้ผ้าปูหนึ่งและสมหมอนสอง ลายดอกคือกันเลย ตัวนี้เป็นสีกลม สีเทา สีเทาแบบเทาๆ ตัวนี้ก็เข้ากับสีทุกสีห้องคือกัน งามแฮง มาต่อสีใหม่เด้อ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นซบหมอนเด้อ ซบหมอนผ้าปูกันน้ำ
ตัวนี้ก็เป็นผ้าปูกันน้ำคือกันเด้อจะเป็นสีไข่
สีสีไข่หรือว่าสีครีมนั่นเอง เบิ่งงามให้ลูกค้า มาทางหน้าคือแบบ คนละเอียดเลยเบิ่งไหม เป็นลายดอกไม้ โอ้ยรสเซเมนแตนมาก เบิ่ง มียุ่มตีนเตียงทุกโตเลยเด้อเนี่ย สินค้ารับประกันเด้อ ถ้าบ่ตรงปกเรายินดีคืนเงิน อ่ะ นี่จะเป็นซบหมอน ซบหมอนของผ้าปูกันน้ำคือกันเลย นี่ กันน้ำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีเขียวสีเขียวใบตองอ่อนเนาะลูกค้า สีนี้ก็คืองามแห้งเด้อลูกค้า
เขียวบ่ไม่เขียวแจ๊ดเลยลูกค้าสีเขียวอ่อนสีเขียวใบตองอะนะ งามแฮง เอาไปปูคุณลูกแบบงาม ผ้าปูกันน้ำจะเหมาะสำหรับคนที่ มีอันลูกน้อยหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงเนาะที่บ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ เวลาเหี่ยวมีหยังก็บ่ซอดเวลาน้ำถึกก็บ่ซอดหั้นนะบ่ซอดลงเสื้อแต่เปียกนี่แต่ว่าเช็ดออกแป๊บเดียวมันก็แห้ง มียุ่งติดเตียงที่โต ข้างหลัง งามให้ลูกค้าไหม อย่างพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าสินค้าเฮาบ่ตรงปกเฮาสามารถ อันเฮายินดีคืนเงินให้ ทางเฮามีเก็บปลายทางเด้อ ก็มีไม่จ้ะ
ตัวนี้จะเป็นสีขาวเด้อลูกค้า ผ้าปูกันน้ำคือกัน รับประกันว่าลูกค้าที่ซื้อผ้าปูอยู่หั้นเฮาไปมันจะบ่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าสินค้าเฮาตรงปกเด้อลูกค้ากันน้ำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลูกค้า
สีขาวแบบขาวสะอาดเบิ่งให้ โอ้ยงามแห่งลูกค้าเบิ่ง โคตรละเอียดเลย ใครที่บ่ซื้อนะผิดหวังแน่นอนที่ใครที่ซื้อไปแล้วนะรับรองว่าติดใจแน่นอนกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน นี่จะเป็นผ้าปูกันน้ำ ละเอียดงามขาวแบบขาวสะอาดขาวแบบ คุณหนูคุณหนูมียุ่มติดเตียงทุกโตเบิ่งขอบมัน นี่ขอบมัน งานให้ลูกค้าเบิ่ง ซักจับได้บ่ย่อบ่ออกสีเวลานอนนะก็บ่ติดขนอีกลูกค้า นี่ บ่ย่อ ใช้งานทนอีก สามถึงห้า ปีเลย งาม มาเราจะมารีวิวผ้าปูเย็นเป็นสีสุดท้ายเด้อรีวิวหน่อยตัวนี้ยังเนาะตัวนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนเด้อ นี่
เป็นผ้าปูนอนเย็นนะลูกค้าตัวนี้นะ
แม่นแม่นงานปักละเอียดแหง
แบบนี้จะมีหลายสีเด้อลูกค้าทั้งหมดจะมีอยู่ห้าสีลูกค้ามักสีใดถามแม่ค้าได้เด้อเพราะว่าตัวนี้แม่ค้าจะยกตัวอย่างมาให้แนะให้ลูกค้าเบิ่งซื่อๆเนาะ
แม่น แม่นใครที่อยากเบิ่งหลายสีแม่นทักหาเราเด้อเราจะส่งสีให้แล้วก็ส่งแบบให้ว่ามีแบบใดแดตัวนี้ขนาด ร้อยแปดสิบคูณสองร้อย เด้อเอายกตัวอย่างให้เบิ่งงานปักโคตรละเอียดลูกค้าเบิ่งบ่ซื้อบ่ได้แล้วมื้อนี้บ่ซื้อบ่ได้แล้วมื้อนี้เรามาจัดโปรให้เฉพาะรายนี้นี่จากราคา หกแสน ปลายเราบ่ขายเนาะเรามาขายราคาโรงงาน ห้าแสนห้าสิบเก้าพัน กีบนี่ใครบ่ซื้อถือว่าพลาดนะลูกค้าเอ้ย
ช่วงนี้ร้านเฮายังมีโปรอยู่เด้อลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อนำเฮาเฮามีจัดส่งฟรีทั่วประเทศเด้อลูกค้า
แม่น ส่งฟรีให้เลยเนี่ยทางครอบมันสวยแฮงลูกค้าเลิศสแมนแตนมันอุ้ยงามแฮงลูกค้านะตัวนี้ก็จะเป็นซบหมอนของผ้าปูกันน้ำในหนึ่งเซตจะได้ผ้าปูหนึ่งและซบหมอนสองคือกันเด้อซบหมอนกันน้ำผ้าปูกันน้ำตัวนี้
มื้ออื่นตอนเช้าเนาะลูกค้าเฮาจะมาไล่ให้ลูกค้าเบิ่งอีก
แมน แมนจะมารีวิวให้เบิ่งอีกมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเด้อขอขอบใจบ๊ายบาย